ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่แปด เดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง พระคริสต์ จุดยืนที่ถูกต้องของเราจำเพาะพระบิดา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบ โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงเป็นผู้ไถ่บาป พี่น้องคะ ฉันมักจะพูดว่า หัวข้อที่ใหญ่ที่สุดในพระคำทั้งหมดของพระเจ้า คือความชอบธรรม ความชอบธรรมคือธรรมชาติของพระเจ้า ที่กำหนดพระลักษณะและวิธีการทำสิ่งต่างๆของพระองค์ เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า นั่นคือคุณลักษณะของพระองค์ที่ถูกต้องเสมอ ธรรมชาติและคุณลักษณะของพระเจ้า ได้รับการไถ่เทให้แก่วิญญาณมนุษย์ เมื่อบังเกิดใหม่ ทำให้เขามีจุดยืนที่ถูกต้อง จุดยืนที่ถูกต้องหมายถึง สิทธิหรือความสามารถที่จะยืนอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า โดยปราศจากความรู้สึกผิด ความกลัว การด้อยค่า หรือการกล่าวโทษ ตอนนี้คุณสามารถพูดคุยกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในการสามัคคีธรรม และถามคำถามเกี่ยวกับพระองค์ได้ นั่นคือคุณกล้าหาญในการทรงสถิตของพระองค์ พี่น้องคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของผลของบุคคลที่เราเป็น และสิ่งที่เรามีในพระคริสต์ เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นว่า พระคริสต์ได้กลายเป็นความชอบธรรมของเรา นั่นคือจุดยืนที่ถูกต้องของเราต่อพระพักตร์พระเจ้า ฮาเลลูยา ช่างเป็นพระพรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ว่าพระเจ้าจะยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพระสิริและมีกำลัง คุณก็ไม่กลัวพระองค์ หรือรู้สึกผิด หรือด้อยกว่าในการทรงสถิตของพระองค์ แต่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ คุณบริสุทธิ์ ไม่มีที่ติ และไม่สามารถถูกติเตียนได้ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสอง ขอพระสิริจงมีแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันได้รับพระคุณที่เปี่ยมล้นของพระเจ้า และของขวัญแห่งความชอบธรรมเปล่าๆ ซึ่งทำให้ฉันมีจุดยืนที่ถูกต้องกับพระบิดา ฉันครอบครองเป็นกษัตริย์ในชีวิตผ่านทางพระคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ธรรมชาติและคุณลักษณะของพระเจ้า ได้รับการถ่ายเทให้แก่วิญญาณของคุณ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ และทำให้คุณมีจุดยืนที่ถูกต้องค่ะ ปราศจากความรู้สึกผิด ความกลัว การด้อยค่า หรือการกล่าวโทษ นั่นหมายความว่า ตอนนี้เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ คุณบริสุทธิ์ ไม่มีที่ติ และไม่สามารถถูกติเตียนได้ค่ะ ดังนั้น จงขอบพระคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ ที่เปี่ยมล้นในชีวิตของคุณ และของขวัญแห่งความชอบธรรมเปล่าๆ ซึ่งทำให้คุณมีจุดยืนที่ถูกต้องกับพระบิดานะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์